สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมรถแข่งขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ ก็มาแล้วถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยครับ ไปกันเลย นี่ จะมาเล่นเขื่อนน้ำเล่นไปแล้วนี่หว่า นี่ เขื่อนน้ำเล่นไปแล้วครับ จะมาเล่นนี้ <laughs> ผมจะเล่นเปลี่ยนรถแล้วกัน นี่รถที่ผมถนัดด้วย เป็นลัมโบเกียนี่ครับ มันไม่ใช่กินี่นะครับ แลมโบเกียนี่ ถ้าแลมโบกินี่มันจะแรงครับ นี่แลมโบเกียนี่ พูดแรงๆ ถ้าพูดเร็วๆมันก็จะแลมโบกินี่ แลมโบกินี่นะครับ มันจะออกนะครับ กินี่ เกียนี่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 นะครับ ก็มากันเลย ถ้าเสียงดังก็ขออภัยครับเอาเสียงลงแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ยินเลย ไปกันเลยชนแม่งเลย ชนแม่ง ไป นี่ครับผมก็ทำอย่างนี้แหละ ถ้าอยากแซงเพื่อน อู้หูยอู้หูยภาพมันแหลกนะครับ ถ่ายคลิปผมจะแหลกนะครับ ผมจะไม่เอาเพลงลงแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเพลงที่ผมชอบนะครับ ไปกันเลยโอ้โหล้มอย่างเจตนาโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวผมพาไปเหินฟ้าครับปึ้ม ผมออกสนาม คุณกำลังทิ้งการแข่งนะคะ <laughs> กวนตีน ไปครับ ทางไอพ่นอันเดียวก็พอถ้าผมจะควบคุมไม่อยู่อ้วเรียบร้อยไปซะงั้น ไปทางนี้แล้วกันเลี้ยวไม่ทัน ตรงนี้มีไหมโอ้โหนั่นไง โอ้โห มันจะกลับด้านใช่ไหมกูว่าแล้ว มันจะกลับด้าน ถ้าไปถึงตรงนั้น ตรงนั้นมันจะเป็นเส้นชัยนะครับ ถ้ามาตรงนี้ นี่ครับ มันจะเหมือนกัน นี่ครับ ปุ๊บ รีบเข้าเส้นชัยแม่งเลย ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โหที่หนึ่งครับ ก็ตัดคลิปไปตอนหน้าแรกก็กันมันนานนะครับ ก็มาแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่น เอามาแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่นรถที่ไม่ถนัดแล้วกัน <laughs> มาเล่นแบบตลก ถ้าอันแรกใช่ไหมผมเล่นเขื่อนน้ำกั้นใช่ไหมเขื่อนกั้นน้ำ มันจะผิดพลาดเรื่องเสียงครับ เสียงเกมมันจะดังนะครับ แต่อันนี้ผมลดเสียงแล้ว รถที่ผมไม่ถนัดเหรอ มีไอ้คันนี้ครับ จะไปเล่นกันเลย ก็ไม่เคยเล่นนะ รถคันนี้ จะไม่อัพแล้วกัน ขี้เกียจอัพ ขี้เกียจเปิดกล่องก็ว่างั้นได้ ไปกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะบอกอะไรให้นะครับ ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัย ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัย ผมอยู่หน้าบ้านนะครับ มีเสียงรถ มีเสียงอะไรก็ขออภัยครับ เพราะผมเปิดวิทยุนะครับ ก็มากันเลย นี่ครับรถผม โอ้โห อื้อหือ ทำไมไม่แรงวะ อื้อหือ ถังไอพ่น อื้อหือ ควบคุมไม่อยู่เลยครับ อื้อหือ อื้อหือ ชนเลยครับ ผมอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับ อื้อหือ ให้มาตรงนี้ เอาไปทางนี้ ไปทางนี้แล้วก็ขึ้นตรงเขาใช่ไหม โอ้โห แต่ผมไปผิดด้าน อุ้ย ไปถูกเฉยครับ แต่ผมไปไม่ทัน แต่ผมจะไปทางนี้ เอ้า อุ้ย มันเลี้ยวไม่ทัน อุ้ย ผมไม่ถนัดด้วยสิ รถคันนี้ <laughs> ไต่ขอบเลย โอ้โห มีปีนด้วย โอ้โห ตรงนี้ก็ อื้อหือ ถอยหลัง ถอยหลัง โอ้โห มันไปแล้วครับ ที่หนึ่งเลยครับ บอกแล้วผมไม่ถนัดครับ อื้อหือ ชนแม่งเลย อื้อหือ ไปแล้วครับ ที่หนึ่ง ก็ไม่ได้ที่หนึ่งว่ะ อื้อหือ ไอร้อนเลยครับ อื้อหือ ถึงเส้นชัยแล้วครับ ที่หนึ่งอยู่นะครับ อ้าว ชิบหายแล้ว ซวยแล้วครับ มันยิ่งตามมาติดๆ อยู่ แต่ไม่เป็นไร เราใกล้กว่านะครับ ดูครับ ผมจะดริฟต์โชว์ให้ดูครับ อื้อหือ เราจะดริฟต์โชว์แน่ ดริฟต์ซิ่งเข้าไปแล้ว ก็จะมาแข่งแค่สองอันก็พอ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ